ง่ายมากกับวิธีการแก้ปัญหาผมแห้งเสียผมสากอย่างกับไม้กวาดชี้ฟูหนักมากผมขาดหลุดร่วง เชื่อว่าล้วนเป็นปัญหาที่เซ็งกันมากๆเลยนะคะสำหรับคุณสาวๆ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นหนึ่งทางเลือกที่เป็นที่นิยมนำมาบำบัดฟื้นฟู เพราะว่าเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์มากมายหลายด้าน ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพอีกด้วย วิธีการแก้ปัญหาผมเสียโดยให้น้ำมันมะพร้าวช่วยดูแลเส้นผมของคุณให้เกิดความเงางามแบบเส้นต่อเส้นนั้นก็ง่ายมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องเผชิญมลภาวะทุกวัน ทั้งแดดฝุ่นความร้อนต่างๆ จนต้องสระผมทุกวัน หรือบางคนอาจจะสระแบบสองวันครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสมดุลให้กับหนังศีรษะ ล้วนใช้น้ำมันมะพร้าวดูแลเส้นผมได้ทั้งนั้น วิธีการก็คือชโลมน้ำมันมะพร้าวให้ทั่วเส้นผมก่อนสระผม แล้วใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นโพกศีรษะ หมักทิ้งเอาไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วล้างออก หรือใช้หมวกคลุมผมที่ใช้สำหรับคลุมตอนอาบน้ำคลุมเอาไว้แล้วเข้านอน วันรุ่งขึ้นค่อยสระออก อยากเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเอง น้ำมันมะพร้าวจะช่วยล้างพิษให้เส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ทำให้รากผมแข็งแรง ไม่หงอกก่อนวัย กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม ปกป้องหนังศีรษะจากรังแค ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ปรับสภาพผมที่แห้งเสีย ให้กลับมามีชีวิตชีวา คุณจะประหลาดใจที่ผมของคุณดูสวยเป็นเงางาม และมีรังแคลดน้อยลง ใครเคยใช้น้ำมันมะพร้าวหมักผมสูตรไหนกันบ้าง ดีไม่ดีอย่างไรมาแนะนำกันได้นะคะ